Caught in the wire. Will I lift you up?
กลับมาแล้วนะครับกับรายการ Dark Gamer ที วี กับผม Dark นะครับ เราเล่นสามก๊กกันต่อเลยครับ mission ต่อไป ข้ามไปเลยครับ อย่างแรกให้เราเลยครับ เลือกอาวุธใหม่ครับ ปะ เย็ดเป็ด เลือกม้าใหม่เอาม้าขาวตัวนี้ดีกว่า ไหนดีกว่าวะไหนดีกว่าไหนดีกว่าไหนดีกว่า ปะ เอาตัวเดิม เรามาเริ่มกันเลยครับ โอ้แมปสุดสวยสวยงามล้ำเลิศประเสริฐศรีไอ้ห่าเอ้ยช่างแม่งแมปสวยไม่สวยเรื่องของกูกูไล่ตีแม่งหมดแล้ว ไอ้สัตว์ลากเอ้ยแม่งเหยียบทับก่อนเลย โอ้ บินเลยกูอ๋ออีอ้วนเนาะอีอ้วนอีอ้วน ยังปะทะกับกูเหรอ ไอ้ฟันไม่หมดฟันไม่หมด
Enemy officer defeated. Enemy officer defeated.
เอาป่ะ นี่ถีบหน้าแหก ถีบหน้าแหก ถีบหน้าแหก ถีบหน้าแหกแม่งไอสัตว์ไอ้กูโกรธมึงมานานละ บ้า มาแค่นี้เองเหรอ เฮ้ย กูยืนขึ้นเลย ไอ้ห่าลากเอ้ย อีนาชี เยอะเหลือเกินในนี้ วิ่งไปไหนไอ้หนู โอ้อยู่ที่นี่แม่งคิวสองร้อยตัวแล้วเนี่ย ทำใครหนู ไป เยอะจริงๆเลยพวกนี้ ขึ้นมาแล้วเร็ว ปึ๊บ เราเจอจุดหมายต่อไปครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยอย่าหนีบกู อุ้ย ปัดโถเอ้ย มาสิ อินาชี มีแค่นี้เหรอแรงเนี่ย เราไปที่ต่อไปดีกว่าครับ เปลืองเวลา ไปแล้วตึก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  น้อย ทำเป็นเข้มไป กูกลับมาใหม่แป๊บนึง เหี่ยวเป็นหมาเลยสัตว์เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยซาลาเปา คิดถึงมานาน
What is he coming here? He wants to help. That's not like him. I still have a lot to learn, I should say. I hope he's not.
โอ้ย มาให้หมดเลยมา โอ้ย ขอบคุณที่รองเท้าเร็ว นี่สบายหน่อย กูจะไปหามึงแล้ว
You've amused me greatly.
โอ้ย เอาไปให้ให้แอคแท็กคูณสองให้คนอื่นทำไม ทำไมไม่ให้กู เพราะกูไม่อยากให้มึง
Enemy officer defeated.
อื มเคาน์เตอร์ใส่แม่งเลย อ้าว ได้เทมแล้ว อย่างนี้สิ อ้าว สัตว์พลาด
The enemy will be at disadvantage without the space.
พวกอะไรวะน่ะ เก็บไว้ก่อน กันตาย
As I thought, the seal has begun. Now, Sensei,
แน่นอนพวกนั้นไม่ใช่พวกเราแน่นอนเดี๋ยวเราต้องไปป้องกันก่อนนะครับ
take back then we can unite the land under our banner.
That's incredible! All right, I'm not going to lose to you.
ไม่มีฉากอะไร cutscene เลยทั้งนั้นครับ
Well, I am certainly glad for reinforcements.
พอดี cutscene ผมหายครับ
Let's defeat Yuan Shu!
ต้องขอโทษด้วย ไม่ได้ตั้งใจจริงโหลดของเถื่อนมาก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
I have come for your head.
มามา
Enemy officer defeated. Enemy officer defeated.
ทำไมมันตายง่ายขนาดนี้
I am impressed. I must not fall behind.
ป่ะ ไปดีกว่า มาน้อยค่อยล็อก เดี๋ยวเราต้องไปป้องกันฝั่งนู้นอีก นี่ ฟันยากนัก ฟันยากนักเหลือเกิน มา โอ้โห เขาเนี่ยวิ่งมันแน่มาน้อย เดี๋ยวเราต้องไปช่วยข้างบนนะครับ เพื่อสิทธิมนุษยชาติ
Is a worthy adversary in his own right. We have not the strength to stop him.
โอ้
Defeat of battle, I allow myself to be drawn into the fight.
อืม
Enemy officer defeated.
ใครมาก็มาเหอะ กูไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
Enemy officer defeated. Watch this. Enemy officer defeated.
ป่ะ
Enemy officer defeated.
อืมสองคนกูก็ไม่เว้นเว้ย เก็บของกัน โอ้โห
Sorry, Yuan Shu. I have no time to spend on you. Most of the enemy commanders have been beaten. All right, let's finish this fight.
Attack the enemy main camp.
ไปโจมตีที่มินิแคมป์คือค่ายเล็กๆก็คือค่ายนี้นี่เอง อ๋อ ทำเป็นเยื่อม้าเล่นๆแหละกู เฮ้ย มันเข้มไป ป่ะ มีแค่นี้เหรอที่พวกแก ไปต่อครับ เราจะไปเข้าข้ามแม่น้ำกันนะครับ ว่าฝั่งนู้นจะมีทางให้ขึ้นหรือเปล่า โอ้ว่ายน้ำอันสบายสบาย ข้างหน้ามีอยู่ครับทางขึ้นครับ เราถือว่าเรามาถูกทางแล้วครับ ว่ายน้ำอย่างสบายใจ ไปเร็ว ไปไป หน้านี้ โอ้สินะ มา อยู่ไหน
Shall retire. Next time will be different. Enemy officer defeated.
ลิศมึงมีแค่นี้เองเหรอ ลิศท่านมีแค่นี้เองเหรอ
Defeated. Amazing!
Yes amazing
Strength as well.
อ๋อ ฟันฟัน ตาย quest สำเร็จครับ
Victory is ours! Well fought, everyone! Wu has returned to the
อย่าลืมครับ กินซาลาเปาก่อนจบครับ ปัง
I only know how to win.
เหมือนจะนานแต่ก็แป๊บเดียวครับ สุดท้ายแล้วก็จบแล้วครับ part นี้ ได้เวลา up skill up ใจก่อนนะครับ ใจใหญ่ ไม่ใช่แล้วครับ ปิง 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 แล้วได้บทใหม่ครับ เย็ด ป่ะ อือหือมึงจะล้นหลาม มาถึงก็ level up กันเลยทีเดียวครับ แล้วเราก็ได้ตัวใหม่ครับคุณ เราขอจบเกมเพียงนี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกัน ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะแจ๊ะ